คลิปนี้นะครับเราจะมาอัปเดตข่าวข่าวความเคลื่อนไหวนะครับภาพยนตร์เรื่องใหม่ของผู้กำกับชาวเกาหลีใต้นะครับที่ชื่อ Bong Joon Ho นะครับจากผลงานอย่าง Parasite นะครับและเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับที่ฮอลลีวูดนั่นก็คือ Mickey Seven นะครับที่มีข่าวออกมาเมื่อต้นปีเกี่ยวกับการสร้างโปรเจกต์นี้และตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าได้เริ่มเดินเครื่องเดินหน้าแล้วพร้อมกับคัดเลือกนักแสดงนำมาแล้วจำนวนหนึ่งจากข้อมูลล่าสุดที่ออกมาภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะเป็นแนวไซไฟที่ดัดแปลงมาจากนิยายที่มีชื่อว่า Mickey Seven นะครับของ Edward Aston และได้เข้าสู่กระบวนการเตรียมงานสร้างนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นทางการแล้วและผู้กำกับ Bong Joon Ho นะครับกำลังโฟกัสและเตรียมการทำงานหนังเรื่องนี้อย่างจริงจังมากโดยคาดว่าเวลาการเปิดกล้องนะครับจะอยู่ในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้นั่นเองนะครับและสิ่งที่น่าสนใจสำหรับตัวผู้กำกับ Bong Joon Ho นะครับนั่นก็คือหนังเรื่องนี้นะครับจะเป็นหนังเรื่องแรกที่หนังจะพูดภาษาอังกฤษล้วนเต็มเรื่องนะครับเป็นเรื่องแรกในอาชีพของ Bong Joon Ho นะครับสำหรับนักแสดงที่ได้ทำการ casting ไว้แล้วเบื้องต้นนะครับสำหรับนักแสดงนำก็จะมีโรเบิร์ตแพตตินสันนะครับเป็นนักแสดงที่มีชื่อออกมาตั้งแต่ประกาศสร้างแล้วนะครับแล้วก็ตามมาด้วยลาฟาโลนะครับโทนี่คอเลตและนาโอมิแอกกี้นะครับส่วนนักแสดงสมทบอื่นๆนะครับจะตามมาในภายหลังนิยาย Mickey Seven นะครับเพิ่งจะออกจำหน่ายไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพร้อมกับได้กระแสคำตอบรับที่ดีงามเลยนะครับสำหรับ Mickey Seven นะครับเป็นเรื่องราวในโลกอนาคตของมิกกี้มนุษย์ปัญญาประดิษฐ์นะครับที่ถูกใช้แล้วทิ้งหลังจากที่ถูกส่งไปสร้างนะครับและตั้งรกรากที่อยู่ใหม่ของโลกมนุษย์นั่นเอง แต่ทว่านะครับภารกิจนั้นอันตรายเกินไปทำให้มิกกี้นะครับได้ถูกนำไปใช้ในการสำรวจแทนนะครับและกลายเป็นมนุษย์ประดิษฐ์ที่ต้องเสี่ยงตาย จนมาถึงมิกกี้ตัวที่เจ็ดนะครับเขาได้มีแนวคิดบางอย่างนะครับที่จะสั่นคลอนมวลมนุษยชาตินั่นเองสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับจะอยู่ภายใต้การดูแลงานสร้างนะครับโดย Warner Brothers Pictures นั่นเองนะครับที่ได้ซื้อลิขสิทธิ์นิยาย Mickey Seven นะครับมาไว้ตั้งแต่ยังไม่ตีพิมพ์เลยนะครับโดยมีบริษัทสร้างหนังของแบทพิตนะครับอย่างแพนบีเนี่ยเป็นผู้ร่วมอำนวยการสร้างนั่นเองนะครับส่วนชื่อหนังนะครับยังไม่มีข้อสรุปออกมาว่าจะใช้ชื่ออะไรนะครับก็ต้องรอการยืนยัน